สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็มาดัดผมไห้แม่นะคะ แล้วก็หัดหลานสาว เพื่อจะดัดผมไห้แม่นะคะ ทุกคนจ๋า ตอนที่ป้านุชไม่อยู่นะคะ ทุกคน นี่ก็เริ่มดัดกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือหลานสาวนะคะ นี่หลานสาวก็หัดม้วนแกลนนะคะ ทุกคน แกลนม้วนกับผมไปหัดให้เขาทำให้ได้นะคะ ทุกคนจ๋า ดูสิคะนางจะทำได้หรือเปล่า <laughs> ดูสิ <laughs> นางก็ขำอยู่นะคะทุกคน <laughs> แต่ต้องหัดนะคะ หัดให้ทำให้ได้ค่ะ หัดทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นนะคะทุกคน ให้เขาหัดทำเล็บมั่ง ทำผมมั่งนะคะ เดี๋ยวก็จะหัดทำเล็บให้ด้วย ให้หัดทำเท้าแม่นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะเริ่มทำเล็บให้แม่อีกนะคะทุกคน เพื่อหัดให้ทำเล็บให้ได้นะคะ ตอนที่ป้านุชไม่อยู่เนาะ เขาจะได้ทำผมทำเล็บให้แม่ด้วยนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ป้านุชก็จะโกรกผมนะคะ ตอนแรกหลานสาวม้วน ป้านุชก็หัดให้เขา ม้วนผมเสร็จ ก็ต้องโกกนะคะ ก็คือต้องสอนเขาทุกอย่างนะคะทุกคน เดี๋ยวโกกผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ระหว่างนั้นป้านุชก็จะให้เขาทำเล็บให้แม่ต่อนะคะทุกคน ทำไปเนาะ หัดเข้าไป เผื่อป้านุชไม่อยู่เขาก็จะได้ทำได้ไงนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วเนาะ แต่ก็ยังต้องโกกเสร็จ แล้วก็ต้องไปสระอีก เดี๋ยวจะให้ทำเล็บรอ ระหว่างทำผมเสร็จก็จะให้ทำเล็บรอเลยนะคะ ให้ก็ทำเล็บรอ ให้ผมหงิก ทำทีเดียวหลายๆอย่างเลยนะคะทุกคน ทำผมด้วย แล้วก็มาทำเท้าด้วยนะคะ <laughs> ทำเล็บด้วย เขาบอกแม่ยาย ยายสอนเยอะแยะเลยละอ่ะ ยายก็บอกเดี๋ยวจะได้เป็นไง ทำทีเดียวเลยเนาะ สอนไปเขาก็มีความสุขนะคะทุกคน หลานก็ชอบไง เขาชอบทำเล็บ ชอบทำผม เดี๋ยวเสร็จจากทำเล็บแล้วก็จะมาเช็คผมเลยนะคะทุกคนจ๋า เขาทำเช็คผมเลยเนาะ นี่นะคะทุกคน ป้านุชก็เช็คผมแม่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ย้อมต่อนะคะ เช็คผม ซอยผมออก เดี๋ยวป้านุชก็จะย้อมต่อเนาะ เดี๋ยวก็เสร็จ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้าต่อไปนะคะทุกคนจ๋า ฝากกดติดตามให้ป้านุชด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ